ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง พบกันอีกคลิปนะครับผมเนาะอ่าเราก็ ซอยกัน เอาน้องวาสนาไปลง อ่า หม้องที่จะฝังเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ลากไปแต่ละเทื่อพี่น้อง ลากไปนะครับผมเนาะก็เลยเอาไป ลงหม้องที่ฝัง ก็ อ่า เอาลงหลุมแล้วก็เลยปรึกษากันว่าเอารถไถมากลบถมดีบ่ว่าซั้นเดะนะครับผมเนาะ ถ้าแม่นจะเอารถมาลากน้องก็ เหลือโตนน้องเนาะครับผมก็เลย คนนี่ล่ะลากช่วยกัน สามสี่คนเนาะ ก็ กว่าจะฮอดพี่น้องก็เซาหาบหาบเบิดซุคนล่ะพี่น้องหมดแรง แต่ละคนเนาะครับผมเนาะ ทีนี้ก็เลยให้รถไถมาถมให้ รถเก๋งมาถมให้ ก็ นั่นล่ะพี่น้องคือผมว่าล่ะ ความตายแขวนคอทุกบาทย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นมามีลมหายใจจั่งรู้ว่าเจ้าของยังยังพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือคนล่ะพี่น้อง ทุก สิ่งทุกอย่างเนาะครับผมเนาะ ขึ้นอยู่กับ อ่า บุญวาสนาและก็อายุขัยเนาะพี่น้อง เป็นภาพบรรยายกันไปพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดนะครับผมเนาะ ทุกคนล้วนรู้สึก ก็ต่างกันเนาะพี่น้อง วาสนาก็ต้องบอกว่าเป็นงัวที่ ตื่นเชือกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวที่ผูกเชือกบ่ค่อยได้ ตื่นเชือก อ่า หลายคนมีคำถามเข้ามาว่า เอ้า เอาไว้ในคอกแล้วเป็นหยังคือจำเป็นต้องผูกเนาะครับผมเนาะ ก็จริงพี่น้องเอาไว้ในคอก เป็นหยังคือต้องผูก ถ้าผู้ใดเคยเลี้ยงงัวจะรู้เนาะครับผมเนาะ การที่เอาไว้ในคอกนะพี่น้องไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวพี่น้อง อ่า อยู่กันหลายตัวเนาะครับผมเนาะ ก็บ่ผูกพี่น้อง ซนกันบ่เรื่องพืชซนคอกพังหมดอะเนาะครับผมเนาะ อ่า ทางผู้เลี้ยงวัวทางผู้เพิ่นเองก็เลย จำเป็นต้องผูกไว้นะครับผมเนาะ อ่า ขอเข้าร่มจักบึดก่อนพี่น้อง ร้อนแดด โด่ก็บ่ห่างเลยพี่น้องโด่ ก็ด้วยความสนิทเนาะครับผมเนาะ ความผูกพัน โด่กับสัตว์ทุกตัวในบ้านพี่น้อง โด่ผูกพันเบิดเนาะครับผมเนาะ โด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  โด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  โดลงไปเบิ่งแล้ว มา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  ไปหยัง ฮะ
หม้องนี้รถเกี่ยวลงบ่ได้คือกันเดะนี่ รถเกี่ยวลงบ่ได้เลยระวังเลย
มันล่มบ่พี่ เป็นหยัง
มึงจ้างไว้เดี๋ยวรถเกี่ยวลงบ่ได้บ่ ลงไปเลย บ่ ต้องบอกเขาเลยรถเกี่ยวเขาเสียหายเลย เอามือเกี่ยวออกหน่อยๆนึงดอก
โอ้ มันสิล้ม ดินมันบ่แน่น เอาปลูกข้าวไปนะครับผม ดินมันยังบ่แน่นมันสิล้ม ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ ทุกทุกคนแหละนะครับผมเนาะ ทีมงานหลังบ้านอีหล่าน้อยเรา ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ทุกคนมีความผูกพันกันนะครับผม ปู่นำ ฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวอีสานนำเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับผมเนาะ มื้อนี้ก็ว่าจะพาไปเบิ่งห้องเช่าอยู่พี่น้อง ว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานก็อยากขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม